สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะ หวังว่าพี่น้องคงจะสบายดีเนาะจ้า วันนี้ช่วงเช้าๆฝนตกนะจ้า อยู่กะไปส่งฝรั่งน้อยอยู่โรงเรียนคือเก่าละจ้า อาทิตย์นี้เป็นการเรียนการสอนอาทิตย์สุดท้ายแล้วกะจะปิดเทอมยาว 2 เดือนนะคะ เปิดเทอมอีกทีกะประมาณกันยาพู้นละจ้า บัดนี้ฝรั่งน้อยกะไปเรียนปกตินะจ้า ส่วนพี่เก่ากะมีครูแจกตารางโปรแกรมอาทิตย์สุดท้ายนะจ้า บ่ได้เรียนกะสิเป็นพาไปเดินป่าไปเดินเขาประมาณนี้เนาะจ้า เพิ่นก็สิแจกแผนตารางมาว่าอาทิตย์สุดท้ายต้องเฮ็ดหยังแหน่ สิพาเด็กน้อยไปไส อิหยังที่สิต้องติดโตไปประมาณนี้เนาะจ้า ส่วนฝรั่งน้อยกับแม่ก็เปียกมอดยอดจ้าพี่น้อง ฝนตก เด็กๆก็พากันเล่นข้างนอก พอฝนตกแฮงก็พากันเข้าไปในบ้านหลังน้อยๆนั่นล่ะจ้า ไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ในหั้นกันเนาะ ปกติก็สิเฮ็ดกันอยู่กันข้างนอก สิเล่นกันอยู่ข้างนอกเนาะจ้า บรรยากาศฝนตกกะชุ่มฉ่ำคักจ้าพี่น้อง ปกติก็สิมีรถจอดเต็มลานนี้เลยเนาะจ้า เพราะว่าคนสิไปเดินป่าเดินเขากันเนาะจ้า เดี๋ยวอยู่สิพาพี่น้องไปเบิ่งตรงน้ำตกเนาะจ้า เวลาฝนตกน้ำก็สิเต็มแบบนี้เลยล่ะจ้า สดชื่นเย็นจอยๆดีคักจ้า อยู่ก็สิไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้อจ้าพี่น้อง เปียกมอดยอดหมด ก็สิถอดเสื้อแจ็คเก็ตไว้อยู่ในรถเนาะจ้า ก็สิเอากระเป๋าไปเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเปียกกลับไปจ้า เพราะว่าอยู่บ่อยากกลับมาอีกรอบนึง ซุปเปอร์มาร์เก็ตสิเป็นทางผ่านกลับบ้านพอดี จะได้แวะรอบเดียวเลยนะจ้า ซื้อของแล้วอยู่กะกลับบ้านจ้า ฝนก็สิเริ่มซาแหน่ บรรยากาศก็สิแบบนี้เนาะจ้า ภายในบริเวณหมู่บ้านที่อยู่ ก็สิปั่นผ่านแบบนี้ทุกเช้านะจ้า มื้อละสี่รอบ เช้าไปกลับนะคะทุกคน แล้วก็ขึ้นไปรับอีกรอบนึง จะบอกว่าเงียบมากนะจ้า ฝนตกก็สิต่างคนต่างอยู่ในบ้านไผมันกันเนาะจ้า ชีวิตเมืองนอกก็สิแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ต่างคนต่างอยู่ ต่อให้หน้าร้อนถึงสิเอิกเกริกกะอยู่บ้านไผบ้านมันเนาะจ้า สิไปมาหาสู่กันก็ต้องโทรถามกัน สะดวกบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ สดชื่นคักจ้า ที่ปั่นมาอยู่นี่กะเปียกหมดยอดละจ้าพี่น้อง อยู่กะสิมาฮอดบ้านกะสิมีจินกับกายา นางก็คงอยากออกไปย่างนะจ้า แต่ว่ากายานางบ่มักย่างตากฝนเนาะจ้า นางหนาว แต่หิมะนี่สู้ตายจ้า แต่ฝนนางบ่มักเลย มาฮอดบ้านก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะจ้า อยู่ก็สิมาอาบน้ำล้างหน้า แล้วก็ลงบำรุงด้วยเซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้คือเซรั่มชิโซะ เป็นของ The Best คือกันเนาะจ้า เฮ็ดให้ผิวหน้าเฮานุ่มชุ่มชื่น บ่แห้งตึง หน้าขาวใส ฝ้ากระซ่อยให้จางลงได้จ้า สนใจทักข้อความเพจหรือตามลิงก์เพจที่อยู่ให้ไว้ได้เนาะจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ เมื่อกี้อยู่ไปส่งฝรั่งน้อยแล้ว อยู่กะแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อนี้ยังจะมารีวิวว่าเฮาได้หยังแน่นะจ๊ะ นมค่ะทุกคน นมขวดนี้อยู่สิซื้อทีละสองขวดนะจ๊ะ เพราะว่าไว้สำหรับพ่อบ้านแล้วก็ลูกๆกินกับมูสลีตอนเช้าๆ หรือว่าเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังอยู่ก็ใส่นมอันนี้ไปเลยนะจ๊ะพี่น้อง อยู่จะได้มาสองขวด ขวดละ 1.99 ยูโร นี่นะคะ แล้วก็ได้ใบโหระพาฝรั่ง 1.99 ยูโรนะคะ แล้วก็ ยูซื้อข้าว jasmine rice มาแพ็คหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง 1.99 ยูโร 1 กิโลนะจ๊ะ 1,000 กรัม 1 กิโล เพราะว่าข้าวอยู่เหลืออยู่บ่หลายแล้วจ้ะกว่าสิได้ไปร้านเอเชียกับวัดเสาเนาะค่อยสิไปทีนึง แล้วยูก็ได้ Glasnudeln 0.99 ยูโรค่ะทุกคนแล้วก็ ปาปริก้า 2.49 ยูโรได้ 2 ลูกนะคะ ก็ได้ มะกอกนะคะ Oliven อันนี้ 3.49 ยูโรนะคะทุกคนแล้วก็ได้แฮมนะคะ vegan ham 1.59 ยูโรต่อห่อนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้ขนมนะจ๊ะได้ขนมให้ลูกๆ อาหารว่างแล้วก็ได้ มะพร้าวนะมะพร้าวนะคะ coconut milk แล้วก็ได้ตัวนี้เป็นหน่อไม้นะคะ bamboo Sprossen นะคะ หน่อไม้ อันนี้ยูสิเอามาผัดนะจ๊ะ เวลาอยู่แกงหน่อไม้แกงหยังอยู่ไม่ได้ไปร้านเอเชียอยู่ก็สิใส่หน่อไม้ในกระป๋องแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ต้อง ขับรถไปซื้อไกลนะคะ ทุกคน นะคะ ได้อะไรอีกได้สตรอเบอรี่นะคะ ได้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่500 กรัม 1.99 ยูโร ตอนนี้ผลไม้กำลังเริ่มออกมาหลายนะจ๊ะแต่ผลไม้กับผลไม้มาจากเมืองที่อุ่นกว่านะจ๊ะมาจากสเปนมาจากอิตาลีประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็ได้สองกล่อง ได้สองกล่องนะจ๊ะ1.49 ยูโรน่าจะประมาณนี้ ได้แค่นี้นะจ๊ะแล้วก็ได้ บรอกโคลีบรอกโคลีมี 2.49 ยูโรนะคะ ทุกคน 500 กรัม แล้วก็ได้ถุงดำถุงดำตัวนี้ก็คือถุงขยะนะคะ ทุกคนถุงขยะที่ทางเทศบาลจะแจกให้ ครอบครัวละ 6 ถุงก็จะมีเอกสารมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อเซ็นเอกสารแล้วก็ไปสามารถรับได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะจ๊ะ ถุงดำในสิใส่ขยะ ขยะได้ทุกอย่างได้จากปริมาณ 40 ลิตร 40 ลิตรนะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าหลังจากนั้นปีละ6ถุงนะจ๊ะถ้าเกิดถ้าบ่พอหรือว่าอีหยังจังไหนเฮาต้องซื้อเองนะจ๊ะซึ่งการซื้อ6ถุงถุงดำ40 ลิตร6ถุงเนี่ยประมาณ 20 ยูโรอยู่ประมาณนี่แหละปีที่แล้วอยู่ซื้อ19 ยูโรมั้งจ้ะ6ถุงอยู่ไม่แน่ใจว่าขึ้นราคาไปนะจ๊ะกะ อาจจะค่อนข้างแพงนะจ๊ะถุงขยะแพงเพราะว่า เขาก็สิแบบประมาณว่ารณรงค์บ่อยากให้ถิ่มขยะหลายประมาณนี้เพราะว่าถุงขยะแบบเนี้ยมันแพงนะจ๊ะปกติแล้วเราจะเก็บขยะจัดเก็บแยกขยะตั้งแต่ที่บ้านที่ยุเคยเว้าให้ฟังแล้วเนาะจ๊ะทุกๆปี กะเว้ายาวไปเลยนะจ๊ะ ทุกๆ ปีเทศบาลสิมีจดหมาย <laughs> สิมีแบบนี้มาให้นะจ๊ะ สิมีตารางแต่ละเดือน จะมีตารางส่งมาให้ทุกๆ บ้านนะคะ ทุกคนก็จะมีว่าตารางการออกเก็บขยะของเทศบาลนะคะ พวกเขียวเหลืองพวกดำอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเหลืองกับขยะพลาสติกที่ใส่ถุงสีเหลืองดำก็คือถุงดำแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็มันก็สิมีหลายๆ อย่างแต่ขยะบีโอ ขยะอันอื่น พวกยูสิถิ่มในสวนนะจ๊ะ ก็เป็นปุ๋ยหมักแห้ง เพราะนั้นก็เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยไว้ถ้าปลูกผักนะจ๊ะ ก็จะมีมาทั้งครบ 12 เดือนเลยนะคะ ทุกคน นี่ประมาณนี้ มกราถึงธันวาของปีนี้เนาะจ้ะ ก็มีตารางออกเก็บขยะ พอถึงมื้อรถขยะก็สิมาเก็บตามวันที่ที่ระบุไว้นะคะ ยูบอกผิดนะจ๊ะ จะมาเก็บเดือนละสองครั้งนะจ๊ะ พวกพลาสติกแล้วก็ถุงดำนะจ๊ะ ที่ยูเคยบอกว่าเดือนละหนึ่งครั้ง ยูบอกผิดนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ ก็คือระบบการจัดเก็บขยะเขาจะดีมากๆ นะคะ ทุกคน แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือเฮาแยกขยะจากในบ้านนะคะ พลาสติก ขยะทั่วไป ขยะอลูมิเนียมอะไรทุกอย่างแยกจากบ้านแล้วค่ะ เฮาถึงเวลาเพิ่นก็สิมาเก็บเองนะจ๊ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ การจัดเก็บขยะของออสเตรีย แล้วอีกอย่างคือเมืองที่ยูอยู่เป็นเมืองเล็กๆ นะคะ แล้วประเทศออสเตรียเป็นประเทศเล็กๆ มันก็เลยทำให้ระบบการจัดเก็บขยะของเขาง่ายกว่าบ้านเรานะคะ ทำให้บ้านเมืองเขาดูสะอาดสะอ้าน บ้านเราประชากรเยอะ มันถึงเห็นความแตกต่างกันนะคะ หลายๆ คนบอกว่าน้องยูเพิ่นคือบ้านเมืองเพิ่นสะอาดสะอ้านถนนหนทาง เพราะว่าการประชากรหรือว่าอีหยังมันแตกต่างกันจ้าพี่น้อง การดูแล การจัดเก็บ การระบบ มันก็ดูแลง่ายแบบนี้ประมาณนี้เนาะจ้ะ โอเค วันนี้รีวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยุจะทำอาหารเที่ยงแล้วก็ขึ้นไปรับฝรั่งน้อยนะคะ วันนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง เปียก ออกจากบ้าน ลืมว่าฝนสิตก เบิ่งฝนแล้วคือบ่เป็นตาตก แต่มันก็บ่เป็นตาตกอีหลีจ้า ไปฮอดกลางทางฝนตกฮ่ำจ้า เดี๋ยวยุเก็บของแล้วก็จะไปหาฝรั่งน้อยนะจ้า
สะออนสตรอเบอรี่เนาะจ้าพี่น้อง ลูกใหญ่คัก ไปซื้อของแต่ละเทื่อกะสิประมาณนี้ล่ะจ้า ประเทศออสเตรียเป็นประเทศน้อยๆ ประชากรประมาณ 8.96 ล้านคน การจัดเก็บขยะมันก็เลยง่ายขึ้นเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นไปหาฝรั่งน้อยแล้ว แล้วยูกะสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้า หน่อไม้ที่ยูซื้อเป็นกระป๋องนั่นมา ยูกะสิมาซอยๆ นะจ้า พอซอยเป็นเส้นน้อยๆ แล้วกะสิเอากะทิกับพริกแกงมาเคี่ยวนะจ้า พอเคี่ยวกะทิแตกมันได้ที่แล้วยูกะจะเอาหน่อไม้กับซุกินี่เนาะจ้า ผักหยังมีกะยูกะสิใส่ลงไปละจ้าพี่น้อง แล้วก็คนๆ ปรุงรสทุกอย่างนะจ้า พอเสร็จแล้วกะใส่ใบโหระพา แล้วกะใส่พริกปาปริก้าหั่นลงไปนะคะ หน้าตาแกงของเฮากะสิได้ประมาณนี้ละจ้า สีสันน่ากินจ้า ยุก็สิเฮ็ดไข่เจียวเล็กๆไว้ให้ลูกๆนะคะ ทุกคนกินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้า แล้วก็ทำตามด้วยสลัดผักง่ายๆจ้า มีมะเขือเทศ มีหอมหัวใหญ่ มีพริกปาปริก้า แล้วก็มีผักสลัดเนาะจ้า ส่วนน้ำสลัดนั่นก็เฮ็ดเองเนาะจ้า อาหารของเฮาก็สิประมาณนี้แหละจ้า อาหารเที่ยงกินแบบง่ายๆ คิดฮอดข้าวราดแกงอยู่บ้านเฮาเนาะจ้า อีก 2 อาทิตย์ก็สิกลับบ้านไปกินอาหารไทยแล้วจ้า กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะจ้า มีหยังก็เฮ็ดกินไป พอดัดแปลงให้เข้ากับวัตถุดิบที่เฮามี บ่ต้องอิหยังมากมายจ้า ชีวิตกินแค่นี้แหละจ้า
มาดิ หาหมามาดิ บอกพี่พี่ๆ มาหายัง หายัง บอกพี่พี่ๆสิ สวัสดีครับพี่ๆก่อน สวัสดีครับ
Ich will hier sitzen.
หนา
Du
สวัสดีครับพี่ๆก่อน
สวัสดีครับพี่ๆครับ
สวัสดีครับมิกกี้ครับ หนูไม่สบายหายยังคะลูก บอกพี่ๆสิ
ครับ
ไปโรงเรียนยังคะวันนี้
Ich bin ein bisschen so.
อุสู อุนวะคะสู้ หนูเป็นอะไรคะ บอกพี่ๆ
Weil ich krank war.
Du krank so und heute besser.
Mhm.
วันนี้ดีขึ้นนะ ไหนมามาดูซิ มีไข้ไหม มาดูซิ Was hast du? หนูเป็นอะไร
Ich war letztes Mal krank und dann
Schnupfen เหรอลูก
Ja.
ไอแคกแคกเหรอลูก
Ja.
ไอแคกแคกทำไงนะ ไอแคกแคก โอ้ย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  อ่ะยิ้มหล่อให้พี่ๆ จ้า ยิ้มหล่อให้พี่ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรบอกพี่ๆสิคะลูก
Sonnenblumenkern.
เราจะทำสมูทอะไรคะ
Das ist Sonnenblumenkern.
บอกพี่ๆสิ เราจะทำอะไรคะ
Ich weiß gar nicht, Erdbeersmoothie.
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 ไหนกินให้พี่ๆดูสิคะ อร่อยไหม ให้หม่าม้ากินด้วยได้ไหมคะ
Schokolade.
ช็อกโกแลตเหรอลูก หม่าม้ากินคำหนึ่ง
Nein, Schokolade.
ครับ